สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่สั่งมาไม่กี่วันฮะ พอดีก็หมดไปเนาะแต่สีดำนี่เป็นสีไม้นะครับผมเป็นพลาสติกนะฮะไม่ใช่ เป็นไม้แท้นะเป็น MB03D คือ D นี่คือจะครบกล้องนะขาซ้ายหมดนะฮะครับในกล่องก็จะเปิดให้ดูว่ามีของแถมอะไรบ้างก็เหมือนกันทุกครั้งที่โฆษณาเนาะแนะนำนะฮะจะมีคู่มือให้นะครับเนาะ คู่มือให้มี speed loader ให้นะฮะพร้อมหมดนะครับมี ไม้ ลาลูกติดก็ต้องออกก่อนนะครับผมแล้วก็มีสปริงแถมให้นะครับผมลดความแรงนะฮะจะมีประแจให้นะฮะสายสะพายครบ มีลูกครับประมาณนี้นะฮะ ครบทุกอย่างนะครับในกล่องฮะที่เราก็ประกอบไป นี่ทดสอบเนาะเป็นการทดสอบไปก่อนฮะ โอเคนะครับสนใจก็ทักมาที่ร้านบีกันพะเยาฮะ ก็ราคาก็เปิดตัวไปแล้วนะครับผม อยู่ที่ 5,500 นะครับผมไม่แพงนะฮะพร้อมนี่ฮะพร้อมแถมพร้อมส่งนะฮะพร้อมแล้วก็มีคูปองให้ลุ้นรางวัลสิ้นปีนะครับนะฮะรางวัลใหญ่ครับแล้วก็แถมลูกไป 0.20 กรัมนี่ก็ 2,000 นัดแล้วก็ลูกแก้ว100 นัดแล้วก็เป้า10 แผ่นครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบดูนะฮะ นี่ไม่ได้จูนนะฮะว่าจะแม่นหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าสินค้ามาใหม่เนาะก็เป็นการแนะนำรีวิวแล้วกันฮะ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรแต่ลายไม้สวยนะครับเป็นพลาสติกแต่สวยมาก ถือว่า น่าเล่นสะสมอีกรุ่นนะฮะไม้แท้ตอนนี้เขาไม่มาเลยนะฮะ รู้เป็นไงฮะ นะครับเดี๋ยวก็ทำการโหลดรุ่นนะครับผม นะครับก็เหมือนปกตินะฮะเนาะแต่คนไม่เคยเล่นก็ประมาณนี้กดเข้าไปนะฮะ คือเลือกที่เขาแถมให้นะฮะเนาะไปพอดีนะ กดถ้า เต็มที่แล้วก็พอนะครับเพราะว่ากดเข้าไปอาจจะหักได้นะโอเคนะ อาจจะเสียได้โอเคก็ ทำการทดสอบยิงความแรงก่อนเนาะ อันนี้ก็ล็อกอันนี้คือยังไม่ล็อกนะฮะขึ้นลำก่อนต้องกดนี้ด้วยนะฮะ นิ้วโป้กดตรงกลางนะฮะนี่กดนะฮะเนาะถ้าก็อาจจะดันทางนี้แล้วแต่สะดวกนะฮะ ขับแข็งมากนะ ฮะทางนี้คือล็อกนะฮะยิงไม่ได้นะฮะ นี่คือยิงได้โอเคนะครับ ผมจะวัดความแรงนะครับ ก่อนนะฮะ นี่ไปเลยครับ โอ้แรงมากครับ539ครับผม.2 คือถือว่า500กว่านะฮะรุ่นนี้ โอเคนะครับผม ก็แรงนะฮะ <laughs> สปริงแข็งมากด้วยโอเคนะก็ยิงตามเป้าก็ประมาณนะฮะไม่มีอะไร ก็ถือว่าน่าเล่นอีกรุ่นนะฮะ แข็งมากเลย โอ้โหแรงมากถือว่าแม่นอยู่ กระจุยกระจายแน่นอน นี่ครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับไม่มีอะไรฮะ ครับผม จะต่ำไปหน่อย ต้องขึ้นสูงหน่อย นะครับ <laughs> นี่โดนตลอด โอ้โหแม่นนะครับเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าแม่น โอ้โหหอมคอนฮะก็ราคาเปิดตัวที่ 5,500 บาทนะครับผมก็พร้อมเล่นพร้อมส่งนะฮะก็มีของแถมมากมายพร้อมคูปองแจกรางวัลสนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยาเรานะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ